น้ำให้บ่กินครับ SanMinifarm สวัสดีครับ เห็นคุครับ น้ำให้บ่กินครับ เห็นถังเห็นคุ อยากเข้าฮ่ม ฮ้อนบ่ครับ น่าจะฮ้อน ก็เป็นห่วงลูกนำครับนะ ลูกเผานะ ออกมาอีกแล้วครับ <laughs> ก่อนค่ำ หิวน้ำครับ ก็เลยเอาถังออกมาแล้วก็ลองมาตักให้เพิ่นกิน กินอยู่ครับ กินนมแม่อยู่บ่เซา หิวน้ำนะครับ ก่อนค่ำ แล้วก็ 13 นะ เข้าฮ่มครับ ส่วนน้ำตาล น่าจะผสมมื้อวานนะครับนะ ของพ่อพันธุ์นี่เฝ้าอยู่หมดมื้อเลย จนค่ำ อยู่นำกันกับน้ำแดงครับ อยู่จนค่ำ นี่คุ มาเซาฮ่มครับนะ บอกเขามาเซาฮ่มนำ ให้อยู่คอกไปสองมื้อครับนะ ให้อยู่คอกกินหญ้า แต่ว่ามื้อวานนี่บ่กินครับหญ้า แพงโกลาสอบหนึ่ง ยัดๆ กินก็บ่หมดครับ แล้วก็ให้กินยาเนี่ย ยาบำรุงน้ำนมนะ นี่ครับ ใส่ห้ำนะ เดี๋ยวยางมาเหยียบคุเด้อท่านเด้อ เด้อ นี่ครับนี่ บอนหน้าเพิ่นนี่ครับ เป็นลัมปีนะครับ สำหรับแม่น้ำตาลนะ ก็เลยบ่ได้ผสมครับนะ ย้านมันเสี่ยงครับนะ ก็เลยปล่อยมันผสมป่าครับ น่าจะได้ผสมครับนะ เพราะพ่อพันธุ์เฝ้าอยู่ งัวตัวขาวๆ มนๆ นะครับ เฝ้าอยู่ มีโอกาสผสมสูงอยู่ครับนะ ส่วนมื้อเช้านี่ปล่อยนำฝูงนะครับนะ ปล่อยตรงหนองโนครับ ทางลงปกติ แต่เพิ่นเลี้ยวมานี่เอง มานำฝูงควายครับ ควายลงไปกินน้ำแล้วครับ ควายแม่ดอนเพิ่งได้บุนี่ แม่ดอนไล่ลงไปแล้วครับ ทำเลทุ่งตรงไปนี่ครับนะ นี่ครับ ฝูง มีเฉพาะ SanMinifarm อ๋อ นี่ มีอยู่ครับนี่ ควายฝูงนี่ครับนะ มันกับหน้าด่างครับนะ รถจอดท่านได้ตากแดดครับ จอดได้พุ่นครับนะ นี่ครับนะ หน้าด่างก็อยู่นั่น กินน้ำไปแล้วครับเนาะ เล่นคุก็เล่นถัง น้ำก็สาพอล้วนก็ได้อยู่ครับนะ ก็เอาถือว่าไกลปานใด ตักมาให้กินไปเรื่อยๆครับ ก็เลยไปให้แม่น้ำตาลกิน แม่น้ำตาลกินแล้วก็ ก็หมดพอดีก็เลยเอาแต่ถังมาตั้งไว้ซื่อๆ เพิ่นก็มาห้นถัง ได้กินน้ำแน่ก็สิมีแฮงครับเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เข้าหน้าร้อน มุ่งเข้าสู่หน้าร้อนเต็มตัวนะครับนะ มุ่งเข้าสู่หน้าร้อนเต็มตัว ก็เลยต้องมีถังน้ำแน่หน่อยครับนะ โอ้ย เห็บหลายครับ เห็บหลายเนาะ จะได้ให้ยาถ่ายพยาธิละมั้งครับนี่ ให้ก่อนค่ำไปแล้วครับนะ ก่อนค่ำนี่ฉีดไปสองมื้อแล้ว ก็เลยลองปล่อยมาเบิ่งครับ มาเฝ้ามาเบิ่งจักหน่อยนำ เห็บหลายกันนี่ นี่ครับ อยู่นี่มีบ่ นี่ มาฮ้อนตะคุแหละ กระหายครับ ฮ้อน เดี๋ยวสิไปตักมาอีกรอบอยู่ครับเนาะ มานี่ หน้าด่างก็มา นั่นรถถัง มันเชือกมัน เห็นกินนมแม่เอานอนแล้ว <laughs> พี่เคยนอนแล้ว <laughs> ได้นอนแล้ว เซาห่ม เล่นถังแล้ว ขังไว้คอกก็ฮ้องครับนะ แต่ว่าก็พอตาหมู่ออกมาวิดก็เซาฮ้องอยู่แล้วครับเนาะ ส่วนแม่อึ่งเผากะเป็นบ่กินหญ้าครับนะ ขังไว้คอกครับ ไปๆ มาๆ ผัดบ่กินหญ้าครับนะ หรือหญ้าหลายเกินไปก็บ่จักครับเนาะ ก็เลยเอามาปล่อยซะก่อนครับเนาะ แล้วก็มาเฝ้าเอา มาเบิ่งเอา <laughs> เป็นคุยอีกแล้ว ให้สุยาเรียบร้อยแล้วครับนะ โอ้ เล่นเชือกครับ เอา เอา ขาดพอดีเชือกผู้ขา มันเข้มซะนะ เข้มมือคนเลี้ยงนี่ น้ำอยู่บ่อนั่นครับนะ แล้วก็จะไปบ่อนั่นต่อ กะจะให้หมู่เด็กน้อยไปอยู่บ่อพุ่นนะครับ เพิ่นจะไปบ่ เฝ้าลูกดีครับ ข้อดีของอึ่งเผานี่เฝ้าลูกดีครับนะ เฝ้าลูกเฝ้าหลาน เก็บงัวน้อยครับนะ แต่มานำกันนี่บ่ต้องห่วงครับ เพิ่นบ่หนีบ่ปาครับนะ อยู่ไสก็อยู่นำลูกนำหลาน แต่ว่าข้อเสียคือเฒ่าแฮงแล้ว เริ่มแล้วเนาะ เริ่มแล้ว เริ่มแล้วนะ นี่กินน้ำอยู่บ่ ไคแน่อยู่บ่ ฮะ น้ำบ่ไคแน่อยู่บ่ หยังให้กินหยัง เห็นเขียวๆ มันกินบ่ได้เด้ เสือ เสือเด่น อยู่กอกก็เหงา ออกมาก็ย่างสู้ เบิ่งเด้อ ส่วงโกนครับพุ่น โกนอย่างแฮงนะครับพุ่น บ่มีนมซั่นเด้ บัดส่งนมกอกก็บ่กินครับซั่นเด้ กอกนมก็บ่กินนม จักสิเฮ็ดจั่งใดครับนะ กินหญ้า บ่กินหญ้าเลยครับมื้อนี้ ลกหญ้าให้ก็บ่ค่อยกินครับ อยู่คอกกับหญ้าก็บ่อึดก็บ่ค่อยกิน เมื่อยล้าเนาะ ฉีดยาถ่ายพยาธิเป็นจั่งใด แพ้อยู่ ฉีดไปหน่อยๆ นึงครับเนาะ ฉีดไปหน่อยๆ นึง เราห่มไปมันฮ้อน หมูใหญ่เขาก็หากินเอาดอกน้ำ ลงสาลงสางกินได้อยู่ นอนติล่ะ โอ้ จักถ่ายเห็นบ่เห็นหรอกครับนะ มันบ่มีขาบ่มีหยังครับนะ ถ่ายเอาเพียวๆ จั่งซี้ล่ะครับเนาะ เสียงก็หายไปจั่งซี้ล่ะครับ บ่เห็นฮอดงัว <laughs> จักถ่ายหยังให้เบิ่ง มันหน้าจอมืดครับเนาะ ถ่ายหยังให้เบิ่งเนาะ เนาะ ถ่ายหยังให้เบิ่ง เลือกสวงโกนครับ เบิ่ง ปอม หางคอกสองมือครับ โกนโซโว ออกสองมือโกนโซโว เบิ่งสภาพครับ นี่สภาพเต็มๆ เพิ่น เอ้ยก็นอน นั่นละ อยู่นี่ร่มเย็นดีครับ ฮ่มหว้าใหญ่ครับ ใหญ่อยู่ ไปห้นคู่อีกแล้วครับเนาะ เป็นเสือก 13 เขาก็นอน มีขี้ลายโตตัวเดียวครับ 13 ส่วนหน้าด่างกะดื้อกลับคืนมาอยู่ เมื่อวานในไล่ว่าซั่น ไปอยู่นำฝูงอื่นนะ ฝูงพ่อเจด บ่มีหยังกินปานใดครับนะ มีแห้วกับผักบุ้งครับนะ ถ้าจะไปโซนนาปังทางพ่อศักดิ์ทางหยังกะ เป็นว่าใกล้เขาแล้วก็บ่มีน้ำกินครับ ควายลงครับนะ ก็เลยจำเป็นต้องอยู่แถวนี้ครับนะ อันนี้ก็บ่มีหยังหลาย คุยไปคุยมาพอได้โซกันนั่นนะ มาเบิ่งบรรยากาศ แล้วก็เบิ่งแต่งัวน้อยนี่แหละ มาเฝ้างัวน้อย เน้นแต่งัวน้อยเนาะ เอาแม่ตีขึ้นมาแล้วพุ้นครับ แม่ตีอยู่ไสพุ้น แล้วงัวเพิ่นย่างมาพี้แล้ว เพิ่นอาจจะอยู่พุ้นแล้วครับ หม่องสับปลาเพิ่น จับปลาเพิ่นครับ บ่อสูบปลาของแม่ทรงของพ่องบเพิ่นครับเนาะ แล้วงัวขึ้นมาพี้ครับ บ่เป็นหยังของงัวเพิ่น แนมไกลได้ครับ แล้วก็บ่มีปัญหาครับช่วงนี้ ช่วงปล่อยไร่ทุ่งนี่มันพื้นที่บ่มีของมีหยังครับเนาะ ลองเอาไปให้ใหญ่ 13 เห็น ต้องหลบๆ ไปครับ ก่อนค่ำกัน บังทั้งกล้องทั้ง เดี๋ยว กินอยู่ กินอยู่ มาเล่นตาทางอยู่นี่ มันบ่มีหยังดอกหัวหน้า ตก ตก ออก เห็นหมู่ครับ หมู่แม่ติ๊กครับ นี่ครับ ขึ้นมาครับนะ เอาแม่ติ๊กขึ้นมาแล้ว มันอยู่โซนนี้ครับ กินอยู่โซนนี้ประจำ นี่นาเพิ่นอยู่ฟากนี้ไป แล้วก็กินอยู่นี่ อ่าวนี่ครับนะ อ่าวนี่ SanMinifarm ก็อยู่นี่ เพิ่งมาครับนะ เมื่อวานอยู่นี่อยู่เนาะ แต่ว่าอึ่งเผาบ่ได้ออกมานะเมื่อวานนะ โซนนี้โซนแทงเอียนนี่ครับ นี่ สานี่ สาพ่อล้วนนี่ เข้าสู่หน้าฮ้อนก็อาจจะสิย่างไปไส เห็นหมู่ คือสิเป็นว่าทรงสิขึ้นบ่ครับนะ อึ่งเผานะ คือไข้คือจั่งใดครับ เมื่อวานก็เหงาๆ บ่กินหญ้า หญ้าก็หลายอยู่ เมื่อวานบ่ค่อยกินหญ้า ก็เหงาๆ บ่เคี้ยวเอื้องปานใด มื้อนี้ก็เป็นเหงาๆ อยู่ ตอนออกมาก็ถืกไม้ค้อนไปหลายอยู่คือกัน ช้าครับ ห่วงลูกครับนะ ลูกก็ช้า ต้องไล่ออกมาครับเนาะ มันก็กินของข้างฮั้วข้างหยังเขา ก็ต้องไล่ครับ ก็เลยจำเป็นต้องตีครับนะ ตีเนี่ย ตีค่อยๆ ก็บ่อยากมาอีกละครับเนาะ เอาสิว่าจั่งใดครับ เลี้ยงก็ต้องมีกันแน่ครับนะ รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี รักวัวก็ตีครับนะ <laughs> บางทีก็อารมณ์โมโหร่วมด้วยคือกันนะ ตามนี่ครับ นี่หว้าก็ใหญ่เติบอยู่นี่ ต้นหว้า สามคนโอบครับ ยังสิอยู่ หว้าต้นนี้นะ นี่ครับ หน้าด้านขวานี่พ่อไม้ครับ ด้านซ้ายนี่พ่อเหลิมครับนะ พ่อไม้กับพ่อเหลิมติดกัน เอ้า บ่แม่นแล้วนะ เออ แม่นบ่ พ่อไม้แถวนู่นครับ พ่อเหลิมแถวนี้ครับ นี่ นี่แถวนี้ แต่ว่าแถวนี้ของไผบ่จักครับ นี่แถวนี้ ราวๆ นี้นะครับนะ ต้องไปถามอีกรอบ อยากกินน้ำอยู่บ่ครับ สร้างคืออยู่ไกล สร้างพ่อไม้ก็บ่ไกลแฮง เดี๋ยวไปตักมาใหม่จักถังกันนะครับเนาะ เอามาให้เด็กน้อยกินกันเนาะ เพิ่นมักก็สิเอามาตั้งไว้นี่ให้เพิ่นกินเรื่อยๆ เอาเนาะ ส่วนรถก็ตากแดดเนี่ยล่ะ จริงๆ ถ้าเพิ่นยับไปสาพ่อล้วนนะ คุณสาเพิ่นก็จะบ่มีปัญหาครับ เราจะถือถังไปตักน้ำแล้วก็เบิ่งงัวแม่ติ๊กนำจักหน่อยครับ พอได้เพิ่มเติมคลิปครับนะ อยู่พุ่นก่อน ตักน้ำสาพ่อไม้พุ่นล่ะครับ เดี๋ยวถ่ายงัวนำเนาะ ของ พ่อทินครับนะ มานำ ของพ่อทิน อ้ายสุพรรณมานำ ย่างทันบ่เนาะ คลิปเฮา นี่ครับ สูสีกันครับนะ เรามาตักทางนี้ดีกว่าครับ กะว่ามาถ่ายคลิปนำจักหน่อย มีแต่แห้วครับนะ แห้วแพครับ แห้ว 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 แห้วช่วงนี้ก็ฉีดยาฆ่าแห้วนี่แหละครับ ในพวกนี้ล่ะ ประเด็นคืองัวกินครับ มันก็บ่ได้เป็นหยังหลายครับเนาะ บ่ได้เป็นทันทีทันใดครับ เป็นสารสะสมครับ จะเป็นขี้ไหลแน่ ของพ่อทินมานำ ของแม่ติ๊กสองคอกครับ อยู่นี่สองคอก พ่อทินนี่สามตัวคือใดนี่ นี่สามตัวมอๆ นี่ครับนี่ ลมคือเก่า ยังดีที่มีลมเนี่ยครับ เอาตัวมอๆ ก็จะตักไปให้งัวน้อย ให้แม่อึ่งเผากินนำ ตื่นคนครับ เห็นคู่แดงครับ พ่อทินนี่ตื่น งัวน้อยสองตัวของแม่ติ๊ก ปีนี้ได้สองครับ นี่ครับ แต่บ่รวมลูกตูมหมูครับนะ ลูกตูมหมูปีที่แล้ว สองตัวปีนี้ นี่ครับ ทรงใหญ่ครับตัวนี้ เป็นพ่อพันธุ์ได้ครับนะ เบิ่งหน่วยก้านมัน ผสมพ่อสวยกันครับ แม่จะเป็นตัวไหนล่ะ แม่ตัว ครับ แม่เพิ่นซื้อกัน นี่ซื้อกันให้แม่เพิ่น โอ้โห ตัวหมูยังก้นพุ่น ท่านมา อยู่ไกลพุ่นครับนะ เราจะมาตักน้ำสานี่แหละครับนะ สาพ่อไม้นะ ตักไปเป็นจักคุก่อนนะ ให้แม่อึ่งเผานำ เพราะว่าแม่อึ่งเผาอาจจะเฝ้าลูกอ่อนครับนะ ให้กินจักหน่อยนะ เพราะมีแฮง ให้เด็กน้อยแล้วก็ให้แม่อึ่งเผานำ เดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวออกมาจักหน่อย จักว่าจักคราวก็ออกไปกินข้าวกินน้ำแล้วก็จะออกมาใหม่อีกรอบครับนะ บ่ายๆ ไปเคลียร์คอกนำบางเทื่อ นี่ครับของพ่อไม้ อ่ะ เอาประมาณนี้ครับนี่ มื้อนี้อยู่แถวนี้แหละ จักหน่อยเพิ่นก็จะลงไปกินน้ำทำเลทุ่งนะครับ ทุ่งทำเลครับ 300 กว่าไร่นะครับนะ ต้นยูคาอ้อมนะครับนะ เป็นหนองสาธารณะ หนองน้ำใหญ่ ได้อาศัยนะ ถึงจะเป็นเขตโพนทรายก็จริง แต่ก็มันเป็นชายแดนครับ ที่ยืนอยู่นี่ก็ทุ่งกุลานะครับนี่ เออ บ่ เออ ตำบลทุ่งกุลา อำเภอนี่สุวรรณครับนะ สุวรรณ ไปติดนั่น ติดหนองนั่นเป็นโพนทรายครับนะ เห็นบ่ ก้ำกึ่งครับ แต่ว่าถ้าสิเรียกทุ่งกุลาก็เป็นอ่าวใหญ่ครับนะ เอาส่ำนี้ซะก่อนครับ เว้าไปก็ไกลไปไกลเรื่อยนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ